เราสิไปขุดปูอยู่ไส
ไปนาเรา คูมาเฮ็ดอ๋อปู
คืออิหยังบ่เคยกิน เคยกินแต่ปิ้งปู
คือเมนูสุดแซ่บยามหนาวหลังข้าวขึ้นเล้า สมัยพอเราน้อยน้อยเพิ่นว่าอ๋อปูนี่สุดยอดแล้วเมนูอีสานบ้านเรา เอามาตำเฮ็ดอ๋อใส่ผักหอมหอม มันปูยามจำศีล แซ่บหลาย
แม่นแม่น เดี๋ยวเราเฮ็ดสู่กิน
ป่ะ ฟ้าวไปฟ้าวไป
อยู่ไสน้อรูปูนี่ บ่แม่นสิได้กินง่ายง่าย ย่างหาขุดจนเมื่อย หายากหาซาอีกะปูนี่กะดาย
อย่าเว้าดู๋ เรากิน
นี่ล่ะมันเป็นของหายากมันเลยแซ่บ พ่อเราบอกว่าพอเข้าหน้าหนาวแล้วนี่ ปูมันจะจำศีล มันสิมันบักหลายเลย โคตรแซ่บ
แม่นแม่นแซ่บอีหลีแม่เราก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหล ฟ้าวขุดฟ้าวขุด
ได้แล้วได้แล้ว เอาของมาใส่
เราก็ได้แล้ว
ป๊าด ปูคือหลายแท้
มาทางนี้รูปูบักหลาย ป๊าดได้หลายแล้ว เราเอาไปเฮ็ดกินกันเถาะ
ฟุกดังไฟเด้อ
ได้ได้
เราสิไปเก็บผัก
มามาสิพาเฮ็ดอ๋อปู
ขั้นแรกล้างน้ำแล้วก็มาแกะปูออก แยกมันปูออกจากดอง ตำโตปูให้มันมุ่นๆ ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วกรองออกแบบนี้ ตั้งไฟแล้วคนคนไป เอามันปูมาใส่ คนคนไป เนื้อกับมันปูก็สิลอยฟูขึ้นมาแบบนี้เด้อ ทุบใส่ตะไคร้ พริก แล้วก็ผัก ปรุง ใส่เกลือ ปลาแดก น้ำปลา ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไปหลายๆ แล้วก็ซิมเบิ่ง
แซ่บ
เอาแนวมาใส่
อู้เป็นตาแซ่บ
ป๊าดหอมบักคัก
อีหลีมันปูก็หลายน้ำลายไหล มาแล้วมาแล้ว
ว้าวเป็นตาแซ่บแท้ ซิมเบิ่งดูออม
แซ่บ แซ่บป้าเธอกินเบิ่ง
อืมแอมแซ่บอีหลีเขาสิไปเฮ็ดสู่แม่เขากิน
โอ้แซ่บแซ่บขอกองข้าวแหน่
เซิ้นแซ่บเซิ้นแซ่บเอาหมู่
แซ่บคือพ่อเราว่าอีหลี
แม่นแม่นแซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บ
แล่นแล่นควายไล่ควายไล่
อาทิตย์หน้าเราไปหาแนวแซ่บๆแบบนี้กินอีกเด้อ
แม่นแม่น
ได้ได้จัดไป
ได้ได้จัดไป